สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้ก็มาแจก Wallet นะคะ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ใครยังไม่เคยดูคลิปก็ไม่ต้องดูก็ได้ เพราะว่าถึงบอกให้ดูไปก็ไม่ดู น่าจะเห็นรูปแล้วนะคะ เมื่อต้นคลิป เห็นมีคอมเมนต์เมื่อวานเนี้ยที่เขามาเมนต์แบบนี้เขาบอกว่าหมดแล้วอ่ะ คนเขากดรับไปหมดแล้ว เพิ่งเอามาลงให้ ก็ขำดีเนาะ คนเรานี่ก็แปลกเนาะ คือเมื่อวานเนี่ยคลิปแค่ 1 นาทีเองนะ คนเนี่ยเขาคอมเมนต์ถามหาลิงก์ เขาถามว่าไหนลิงก์ พอแบบน้องๆหลายคนก็ช่วยตอบว่าให้ไปดู แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็พอถึงเวลาลงลิงก์แล้วเขาก็ไปกดที่ซองแล้วเขาก็ไม่ได้ แล้วเขาก็มาโวยวายบอกว่ามีคนรับไปหมดแล้วเพิ่งจะมาลงลิงก์ให้ ก็เลยข้องใจว่า ก็แปลกเนาะ ถ้าเป็นลิงก์ที่คนอื่นเขากดรับไปหมดแล้ว แล้วทำไมคนที่ดูคลิปเขาถึงได้ ถูกไหม ก็ <laughs> คนโลกมันต้องมีคนแบบนี้ ถ้ามีแต่แบบ เดี๋ยวโลกมันเอียงนะ ก็มันก็ต้องมีดีบ้างร้ายบ้าง ก็สลับกันไปนะคะ อ่ะ วันนี้ขอแจกอยู่ที่ 50 ละกันประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด 20 คน การแจกหมายถึงว่าจำนวนเงินรวมก็คือ 50 แล้วคนที่ได้รับมี 20 คน เท่ากับว่า 50 เนี่ย คุณจะต้องไปแบ่งกันว่าจำนวน 20 คนเนี่ย ระบบจะสุ่มให้คุณได้เท่าไหร่ บางคนอาจจะได้ 1 บาท บางคนอาจจะได้ 2 บาท คือดูนิดนึงนะคะ ก็อธิบายค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่นะว่าการแจกมันเป็นยังไง ไม่ใช่ว่า พอตัวเองไม่ได้ดูแล้วเผอิญมาถูกจังหวะในที่ลงลิงก์พอดี เสร็จแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เงิน ทั้งที่ก็ได้อะแล้วตัวเองบอกว่าได้100ไม่เห็นมีเงินเข้าเลย พอบอกว่าให้ดูที่บันทึก เสร็จแล้วเขาก็แคปรูปมาแล้วก็บอกว่าตรงนี้คืออะไร เขาก็บอกว่าแค่บาทเดียว มัน มันก็ไม่ใช่ไหมก็นะอย่างที่บอกว่าทั้งที่บอกไปหมดทุกอย่างแล้ว มันไม่มีใครรู้มาตั้งแต่เกิดมาจากทั้งพ่อทั้งแม่ไม่มีใครรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การลงมือทำถ้าคุณดูคลิปแล้วคุณค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปเชื่อว่าคุณก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นอย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดมันต้อง ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปแล้วกันนะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก Wallet ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ใครที่ชอบก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆคลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับซองนะคะลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ไปแล้วช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเป็นเบอร์ที่เราไปสมัครแอป True Money Wallet นะคะเสร็จแล้วก็กดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอันเราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเลือกซองเสร็จเขาก็จะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่กดไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะช่องนี้ Money ออนไลน์ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียวไม่ได้แจกแค่คลิปนี้คลิปเดียว แจกบ่อยแจกทุกวันใครยังไม่เคยได้ใครไม่ทันก็รอโอกาสหน้านะคะ